ตามอารมณ์ทำตามใจตัวเอง เราจะไม่รู้สึกเลยนะว่าเราต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะมันกลืนเป็นอันเดียวกัน นี่แหละมันถึงน่ากลัว แต่ถ้าเราเริ่มกลัวมันจะดีนะอีเพราะมันจะเห็นโทษเห็นภัย ถ้าเราไม่กลัวหรือเราไม่เห็นโทษในอารมณ์ไม่มีทางที่มันจะยังอยากวางจากอารมณ์ตัวนั้น คนทุกวันนี้ทำไมเขาถึงไม่ปฏิบัติ เพราะเขาเพลิน คำว่าเพลินไม่ใช่ไม่ทุกข์นะทุกข์ขึ้นมาเขาก็แค่ทุกข์ขึ้นมาเขาก็ทำตามอารมณ์ อยากขึ้นมาเขาก็ไปทำตามแต่เขาไม่เคยเห็นความว่า แค่ความอยากเกิดขึ้นอะทุกข์มันได้เกิดขึ้นแล้ว สร้างเหตุแห่งกุศลออกไปแล้วก็ทวนจิตทวนใจตัวเองไปเรื่อยๆนี่แหละการปฏิบัติ ไม่ได้เกี่ยวกับนั่งหลับตาลืมตาอะไรหรอกแค่สร้างเหตุให้ต่อเนื่อง ไม่นานหรอกมันก็ออกดอกออกผลให้เราได้ชม <laughs> ขอแค่เราตั้งมั่น ในทางที่เราเลือกในทางที่เราเดินเนี่ยเราจะเข้าใจว่าครูบาอาจารย์เดินมาก็ไม่ต่างกันหรอก ที่มันยากเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันต้องทิ้ง ไม่ใช่เพราะอย่างอื่นนะ เรียนรู้ที่จะทิ้งไม่ใช่เรียนรู้ที่จะหาอะไรมาเพิ่ม ถ้าเราไม่ทิ้งอะไรเลยเราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ทุกวันนี้ที่มันทุกข์อยู่เนี่ย เพราะมันยึดแหละ <laughs> ไม่ใช่เพราะอย่างอื่นนะ เพราะยึดในความเห็นของตัวเอง เมื่อใดที่เราเห็นอย่างเงี้ยคนอื่นต้องเห็นอย่างเราอย่างเงี้ย ใครที่เห็นผิดแผกไปจากเราผิดทันที เนี่ยเรายึดในสัญญายึดในความรู้ จริงๆถ้าเราเข้าใจมันด้วยสติปัญญาจริงเราจะเข้าใจอีกว่าคนอื่นเนี่ยที่เขาเห็นต่างจากเรา เพราะสติปัญญามันต่างกันมันจะเห็นเหมือนกันไม่ได้หรอก เมื่อใดที่เราเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในความไม่จริงเราจะเข้าใจเรื่องทิฏฐิ เรื่องความเห็นของคน อะไรที่ทำให้คนต่างก็สติปัญญานี่แหละทำให้ต่างไม่ใช่กิริยา เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่มีหน้าที่ที่จะไปดูใคร ดูตัวเอง ดูตัวเองอะไรที่มันผิดพลาดก็แก้ไขซะ อะไรที่มัน ยังทำร้ายเราได้อยู่ต่อไปมันก็ทำร้ายเราได้เหมือนเดิม เมื่อใดที่เราขัดเราฝืนใจตัวเองเนี่ย เราเราดิ้นรนเพื่อที่จะออกจากทุกข์ ความทุกข์มันถึงจะหยุด แต่ถ้าเมื่อใดที่เรายังพอใจที่จะนอนกอดทุกข์ เรายังสร้างเหตุของทุกข์อยู่ เราปรารถนาว่ามันจะสุข ในเมื่อเราสร้างเหตุไว้ตรงผลมันจะตรงไหมล่ะ มันไม่เกี่ยวกับความอยากของเราเลย มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราสร้างขึ้นอยู่กับเหตุที่เราสร้าง เพราะฉะนั้นแล้ววัด หรือสิ่งที่เราเป็นอยู่อาศัย การดำเนินของเรานี่แหละหนูถึงหนูถึงย้ำว่าเราจะมอง ให้เป็นโอกาสหรือภาระมันอยู่ที่สติปัญญาเรา เวลาที่เราเผชิญกับอะไร หนูถึงบอกว่าตอนเนี้ยเรามีโอกาสได้ทำทำไปเถอะ อย่างน้อยๆได้อะไรได้ทำ เพราะไอ้ที่เราทำแต่ละขณะความดีแต่ละขณะนี่แหละ มันจะสะสมเป็นพลังงาน เป็นขุมทรัพย์อันประเสริฐให้เรา เมื่อใดที่เราทำตามกิเลส ทำตามใจตัวเอง มันก็สะสมเหมือนกัน สะสมเป็นอะไรอีรู้ไหม ระเบิดเวลา พร้อมที่จะฆ่าตัวเองได้เหมือนกัน
อืม
มันอยู่ที่เราจะเลือก ถ้าวันหนึ่งอารมณ์มีกำลังสติขาดเราเลยก็เอากูนั่นแหละเป็นตัวอย่างให้เราดู มันไม่ใช่เรื่องเกินไปนะมันขึ้นอยู่กับเราแต่ละขณะที่เราใช้ดำเนิน เราจะให้กำลังฝ่ายไหน ระหว่างสติกับอารมณ์ ถ้าเราทำตามอารมณ์เราก็เป็นทาสอารมณ์ไม่มีวันจบสิ้น ถ้าเรายังปรารถนาสวรรค์ยิ่งห่างไกลเพราะมันยังเกิดอยู่ เหตุทั้งหมดทั้งมวลที่เราปฏิบัตินี่คือหัดทิ้ง ทำให้มันไม่ได้ยึดสิ้นยึด ทิ้งออกหมด เมื่อใดที่มันไม่เกาะเกี่ยวกับอะไรทุกข์ก็เกาะเกี่ยวกับมันไม่ได้เหมือนกันมันอันเดียวกัน ไม่ได้ได้อะไรหรอกถ้ายังมีความรู้สึกว่าได้อยู่มีอยู่เป็นอยู่เนี่ยมันก็ยังเกิดอยู่มันก็ยังทุกข์อยู่นั่นเอง คำว่าพ้นออกจากทุกข์ก็ไม่ได้พ้นออกจากอย่างอื่นนะพ้นออกจากความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ที่มันเคยทำให้เราทุกข์ จริงๆมันก็อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนี่แหละ ธรรมดากว่าเดิมด้วยซ้ำแต่มันไม่ทุกข์เหมือนเดิม ไม่ได้มีความวิเศษวิโสอะไร แค่รู้สึก เรียกว่าอะไรอะ เหมือนใจที่มันห่อเหี่ยวอะไม่อะ ทีเนี้ยมันมันโล่งมันโป่ง
ทีนี้ว่าเอกก็ อยู่แบบแบบเดิมนะคะดึงลมหายใจเหมือนเดิมรักษาลมหายใจ
ใช่ เรียนรู้ลมละเอียดทีเนี้ยใช้ลมเบาๆทีเนี้ยถ้าจิตไม่ละเอียดเกาะกับลมละเอียดได้ ไม่เอียดจะเห็นเลยว่าลมมีกำลังมหาศาลแค่ไม่เอียดหายใจเข้ามันจะฟูบขึ้นไปทั้งตัวเลยถ้ามันเริ่มเป็นปิติใจมันอ่อนแล้ว แค่หายใจเข้าเบาๆเองนะ นี่มันจะลุกไปทั้งตัวเลยเราจะเห็นเลยว่าในเนื้อในตัวเราเนี่ยมีพลังงาน ไม่ใช่ภาษาละไม่ใช่ที่ปากละแต่เห็น รู้สึกด้วยความที่มันเป็นอยู่จริงๆพอมันเริ่มเห็นด้วยตัวเองไอ้ภาษาที่อธิบายเนี่ยมันจบในตัวของมันเองมันไม่ต้องการไปหาคำตอบแนวมันก็ทรงอยู่ในอาการรู้รู้รู้ต่อเนื่องไปเรื่อยมันไปเองทีเนี้ย ไม่ต้องบอกให้มันปล่อยมันวางอะไรหรอก หนูถึงบอกว่าเมื่อใดที่มันรู้ว่าสิ่งสิ่งนี้ทุกข์ มันไม่ต้องใช้คำว่าวางมันไม่หยิบตั้งแต่ต้น ไอ้ที่มันไม่หยิบนั่นแหละเขาเรียกปล่อยวาง เนี่ยแต่ถ้ายังมีหยิบมีวางด้วยกิริยาเนี่ยมันยังมีผู้ปล่อยมีผู้วาง อันนี้ก็ยังหลงอยู่ แต่ถ้าวางจริงๆเนี่ยคือรู้เท่าทันแล้วมันไม่เข้าไปปรุงแต่งร่วม ในอาการเพราะอะไรเพราะกำลังสติมันมีกำลัง สติมันมีพลัง อะไรเกิดขึ้นปุ๊บมันมีกำลังตัดกันตัดกัน มันเป็นความรู้ชัด สัมปชัญญะจริงๆนี่แหละคือตัวปัญญารู้พร้อม เมื่อใดที่จ่ออยู่รู้พร้อมทีเนี้ย อะไรเกิดขึ้นรู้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 กับดับลงพร้อมกันเลย รู้เฉยๆอยู่ ทีเนี้ยก็รู้ยิ่ง รู้ถี่เข้าถี่เข้าถี่เข้ามันจะไปถามหาธรรมไหมล่ะเพราะมันเป็นอันคำตอบอยู่ในตัวของมันเอง มันไม่สนใจอะไรหรอกทีเนี้ย โอ้โหสิ่งที่พยายามยึดแทบตาย แต่ก่อนหาแทบตายคิดว่ามันจะพึ่งพิงได้จริง เอาไปเอามาแม่งกูโดนหลอก ไม่ใช่ใครหลอกเรานะเราหลอกตัวเอง เราจะไปพูดยังไงอ่ะทีเนี้ยกับคนอื่น อย่างมากก็ทำดีไปนะสร้างกุศลไว้นะ ถ้ากุศลมีกำลังความดีมีกำลังพลังงานก็เกิดขึ้นสติก็จะมีกำลังมากขึ้นความจริงก็จะเปิดเผยขึ้นตรงนี้แหละมันไม่มีทางอื่น พระเจ้ายังพูดเลยทางสายนี้คือทางสายเอกและสายเดียวคือศีลสมาธิปัญญา ทางสายอื่นคือทางตัน แล้วหน้าที่เราคือสร้างเหตุให้ถึงพร้อมแค่นั้นเมื่อได้เหตุถึงพร้อมผลก็เกิดขึ้น มันมีแค่นี้ หนูว่ามันแทบจะไม่ใช่ภาษาที่มานั่งคุยกันด้วยซ้ำ แต่การนั่งคุยกันนี่คือการให้กำลังใจ ว่ามันนี่แหละ มันไปอย่างนี้แหละ ซึ่งแต่ก่อนทำไมเราไม่เข้าใจไม่อยากก็ปฏิบัติทำมาทั้งชีวิตแต่ก่อนทำไมไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ เพราะมันทำด้วยอัตตา มันไม่ได้หน้าที่มันไม่ได้ทำแค่เหตุ เนี่ยหนูถึงบอกว่าเมื่อใดที่ ความเห็นผิดเนี่ยมันตั้งต้นด้วยความที่จะเอา จริงๆหนูถึงบอกว่าเราทำทิ้ง ทานศีลภาวนาเนี่ยทำทิ้งเพื่อเรียนรู้อาการของจิตเฉยๆทำออกจาก ออกจากความยึดมั่นถือมั่นในใจอย่าให้มันยึดอย่าให้มันมีที่ตั้ง ความรู้สึกเมื่อใดมันไม่มีที่ตั้งไอ้ทุกข์มันก็ไม่มีที่ตั้งเหมือนกันมันอันเดียวกัน เราจะเห็นไหมล่ะว่าความยึดของเรานี่แหละคือตัวทุกข์ อีตัวเรานี่แหละความรู้สึกว่ามีเรานี่แหละคือกิเลส มันไม่ใช่เอาเราเข้าไปถึงอะไรนะไม่ใช่ โสดาบันไม่มีผู้เป็นโสดาบันแต่ความรู้สึกของจิต ที่รู้เท่าทันอารมณ์เริ่มมีพลังงานเห็นแล้วว่าเหตุของทุกข์เกิดจากอะไรนั่นแหละโสดาบัน ไม่กล้าทำผิดโดยเจตนา วัดสอบกันได้เลยมันไม่มีเจ้าของอาการหรอกแต่มันเป็นผลของของของการเจริญของเราเนี่ยของการฝึกของเรา พาดอีคือขาวเถอะ อยู่ในโทรศัพท์
โทรศัพท์สว่างสว่าง ไม่เจอ
แม่จะข้าวค่ะแม่เจนจะข้าว
อยากมากก็อดซะก่อนบ่จ้ะ
เอียงก็
ถ้าแบบความอยากมันมาก็อดซะก่อนใช่ไหม
อยากในกุศลนี่ถือว่าเป็นเป็นความดี แต่อยากในอกุศลคืออยากในความชั่วนี่คือคือควรละ ถ้าอยากในความดีอันใดที่อยากในความดีมันเป็นเหตุมันเป็นอาหาร ให้ฟ้าวเฮ็ดเพราะว่าจักหน่อยถ้าบ่เฮ็ดเลย ตัวอกุศลมันสิมาหาเหตุหาผลให้ของ มันสิมีเหตุมีผลมากมายเลยเด้ ถ้าคิดหยังบ่ออกแนมเบิ่งกูก็ได้แนมเบิ่งหลวงตาก็ได้เวลาเฮ็ดหยังนี่สิบ่ค่อยมีเหตุมีผลถ้าให้ผู้อื่น สังเกตเบิ่งบ่แต่คนเฮาที่แนมเห็นเหตุผลหลายแรงเด้บัดนี้ <laughs> ต้องเป็นจั่งซั้นต้องจั่งซี้ บ่รู้บ่ว่าเหตุผลนั่นล่ะคือตัวทุกข์ อยากที่ไปในทางชั่วนั่นเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นกิเลส แต่ถ้าอยากไปในกุศลอยากไปในความดี มันต้องอาศัย เพราะมึงบ่สามารถดับอกุศลในใจมึงได้ด้วยความอยากแม่นบ่ล่ะแต่ต้องอาศัยอยากดีก่อน ถ้าบ่อยากดีสิมาปฏิบัติจั่งใดล่ะแต่ถ้าเมื่อใดมันเฮ็ดดีเป็นนิสัยแล้วเป็นเจตนาเป็น เป็นนิสัยใหม่ขึ้นมาแล้วมันละด้วยโตของมันเอง มันละความอยากได้ด้วยโตของมันเองมันกลายเป็นเฮ็ดไปซื่อๆบาดทีนี้ บ่ได้มีความอยากเฮ็ดในหั้น เฮ็ดไปตาม สมควรที่เขาพอรองรับได้ ตามประโยชน์เขาอะบ่ได้เอาเจ้าของเป็นที่ตั้งแล้ว เพราะหยังเพราะใจมึงมันเต็มขึ้นมาแล้ว แต่ก่อนนี่เวลามึงเฮ็ดความดีเพราะมึงอยากได้มึงอยากได้ผลของความดีแม่นบ่นี่คือมันยังบ่ทันมีปัญญา ปัญญายังบ่ทันเจริญขึ้นแต่มื้อใดที่ปัญญามึงเต็มรอบมึงสิเข้าใจแล้วว่ามึงบ่ต้องอยากดอกในการที่มึงเฮ็ดน่ะในเมื่อมึงเฮ็ดดีเหตุดีผลตรงแน่นอน มึงเฮ็ดชั่วก็ผลตรงแน่นอนนี่ ในเมื่อมึงเข้าใจตามจริงแล้วว่าทุกอย่างกรรมทุกอย่างเกิดจากเหตุเกิดจากการกระทำของมึง โตปัญญาคือโตสัมปชัญญะคือโตรู้ล่ะว่าเฮ็ดเหตุจั่งใดมันก็ได้ผลจั่งซั้นล่ะไอ้ความอยากตัวนี้ก็เลย เลยละไปกลายเป็นเฮ็ดซื่อๆบัดทีนี้ จากที่เคยเรียกร้องเอาจากเขาก็กลายเป็นสวนเป็นเฮ็ดให้เขาเฮ็ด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 ไปซื่อๆอะเอาไปเอามามันบ่มี บ่มีข้อแม้กับกับไผ เพราะมันบ่มีข้อแม้มันก็บ่ทุกข์คือกัน แต่กับครูบาอาจารย์กับคนที่เคารพ มันสิเฮ็ดแบบบ่มีข้อแม้เลยมันสิเฮ็ดแบบ มึงเข้าใจคำว่ามอบกายถวายชีวิตบ่ มันบ่แม่นเว้าอยู่ปากเด้ ภายในใจพี้มันบ่มีข้อแม้ บางสิ่งบางอย่างแต่ก่อนมันเคยมีข้อแม้คือมันเคยความเห็นต่างในสิ่งที่เพิ่นดำเนินไปมันก็สิเอาความคิดของมันไปยัดเยียดใส่เพิ่น แต่กลับกันถ้ามีปัญญาปุ๊บมันสิเข้าใจ บ่แม่นเข้าใจเพิ่นได้เข้าใจเจ้าของพอเข้าใจเจ้าของว่าโอ้มันเป็นจังซี่มันก็เลยเข้าใจซุคนบ่ต่างกันดอก เพราะว่าเข้าใจว่าคนทุกคนเนี่ยมันมีความเห็นต่างกันแต่ว่ามื้อใดเฮาเอาความเห็นเฮาไปตัดสินหมู่นั่นล่ะกิเลสเฮาเอง มันก็เลยจบลงเพราะเพิ่นซี้ซ้ายก็ไปซ้ายซี้ขวาก็ไปโอ้มันง่ายสิตาย แต่อันซี้ซ้ายเฮาอยากไปขวานี่ทีนี้ที่หม้องมันยาก <laughs> จริงๆแก้ที่เฮานี่ง่ายที่สุดแล้ว เฮ็ดนำเพิ่นนี่ง่ายที่สุดแล้วบ่ต้องออกความเห็นหยังง่ายๆแต่กิเลสอยากออกความเห็นเด้อ ก็สินั่งถ่ายเขามา อยากให้เขาเฮ็ดดีนำเฮาเฮ็ดดีนำเขาก่อนง่ายบ่ <laughs> เฮาอยากได้อิหยังสักอย่างจากเขาเฮาเป็นฝ่ายให้เขา ไผล่ะสิเข้าใจเฮาถ้าเฮาบ่ยอมเข้าใจเจ้าของ
ซุมื้อนี้ก็ยังบ่เข้าใจเจ้าของเลยจ้า
อืม <laughs> เว้ายากเว้าเรื่องของอารมณ์เรื่องจิต ถ้ามึงพยายามเข้าใจมึงพยายามสิเอาความจริง มึงนั่นล่ะสับสนเพราะว่าความจริงมันบ่มีความกระสับกระส่าย แฮ่งบีบแฮ่งเค้น แฮ่งห่างออก มันคือเป็นแนวนั้น เพราะว่าเราสับสนเราจับจุดบ่ถูกเราไปจับไฟปรารถนาให้มันเย็น เราไปเอาน้ำแข็งมาปรารถนาให้มันร้อน มันเหตุมันบ่ตรงอ่ะมันบ่เห็นตรงตามจริงนี่ล่ะเพิ่นเอิ้น เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันมีมันอีหลี <laughs> แต่มันบ่เข้าใจเลยว่าอารมณ์ทุกอย่างก็เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ นี่มันบ่เห็นหม้องนี้ แล้วใจมันเองก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาพร้อม ยิ่งสับสนยิ่งหาคำตอบยิ่งห่างไกลออกจากความจริง คือเป็นแนวนั้น กลับกันบัดทีนี้แค่อยู่เป็นปกติไปสร้างเหตุไปสร้างกุศลไปมีหน้าที่หยังเฮ็ดไป อารมณ์ในใจความรู้สึกใดมีขึ้นมา เฮ็ดความดีสวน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 ออก เอาไปเอามามันบ่มีกำลังเพราะเป็นหยังมันคือบ่มีกำลัง เฮาบ่เฮ็ดนำมัน เฮาบ่เฮ็ดตามมันมันก็ค่อยอ่อนกำลังลงเองมันอยู่ที่เฮาว่าเฮาสิเลือกให้กำลังอันใด แฮ่งสับสนแฮ่งไปหาคำตอบแฮ่งควานหา มันก็สิสับสนมันเกิดอีกตายอีกก็คือเก่า เพราะว่ากิเลสนี่บ่ได้แก้ตัวใหม่ มึงเคยมีอารมณ์แบบใดมันก็ไปของเก่าเลย เพราะว่าอย่างล่ะมันไปล่องเดิมซ้ำๆซ้ำๆคนขี่โมโหกับเฮ็ดหยังกับมีแต่ศูนย์ เฮ็ดหยังกันหน่อยๆเว้าหน่อยๆก็สิศูนย์ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดไปเลย มึงว่ามึงทำลายไผล่ะ <laughs> เหมือนหยอดกระปุกอะ ปึ๊บปึ๊บ จริงๆเนี่ยอาการเนี่ยมันมีขึ้นมาได้นะ แต่อย่าไปตามมัน ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้จิตไม่เสพอารมณ์ กลับมามีสติระลึกรู้เกาะลม เกาะลมไม่ได้ทำอย่างอื่นสวนไปเลย ดูจิตได้ให้ดูจิตดูจิตไม่ได้ให้ดูมาร่างกายดูลมกลับมา ดูแล้วยังไม่เห็นอีกสร้างกุศลกวาดบ้านถูพื้นทำอะไรก็ได้อะที่ถ้ามันทำแล้วยังไม่หาย มันเคยทำอะไรแล้วมันหายจากตรงเนี้ยมันต้องจำด้วยนะ บางทีเราเคยสังเกตไหมว่าบางทีความดีเล็กๆน้อยๆ กลับเป็นความรู้สึกดีในระยะยาว ไม่อยากเห็นว่าว่า สิ่งที่แม่เอียดเฮ็ดแต่ละขณะสิ่งที่ แม่อีเฮ็ดแม่น้อยเฮ็ด ในระยะเวลา มันสะสมเด้ความดี เฮ็ดโดยเจตนาของเราเวลามันมีกำลังขึ้นมาเฮาบ่ฮู้ดอก ซ้ำเฮาหยดน้ำ หยดน้ำใส่แก้วใส่ตุ่ม มันสิเต็มเฮาบ่ฮู้เด้ แต่ถ้าเฮาเฮ็ดบ่หยุด เวลามันเต็มมันก็ฮู้ด้วยตัวของมันเองอะล่ะเพราะมันเป็นอาการของจิต แต่เฮาเฮ็ดแน่ เฮ็ดแน่ก็ถามหาผลแน่เฮ็ดแน่ก็ถามหาผลแน่ มื้อใดมันสิฮอดมื้อใดมันสิได้เห็น จริงๆหน้าที่เฮามีแค่เฮ็ดเหตุ เหตุมากพอผลมันก็เกิดขึ้นมันมีแค่นั้น ถ้าสิถามว่า เฮาผลคือบ่เกิดขึ้นมันต้องย้อนกลับมาถามที่เจ้าของว่ามันฝึกได้ต่อเนื่องส่ำใด เนี่ยเพราะ จริงๆมันมีแค่นั้น แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปให้ใครรู้ด้วยไม่จำเป็นเพราะเรารู้ตัวเองดีที่สุด อะไรที่เกิดขึ้นกับเราเรารู้ชัดดีที่สุด เพราะทุกอย่างในพฤติกรรมของเราที่มันแสดงออก มันมาจากความคิดทั้งหมด มันมาจากสันดานของเราทั้งหมด มาจากจิตเราทั้งหมด ต่อให้ปากพร่ำบ่นทำแต่การกิริยาอาการมันสวนทางกันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ หนูถึงบอกว่าชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะ ทำสิ่งอื่นเลยนะไม่ได้พิสูจน์อะไรให้ใครเห็นทั้งนั้น ไม่ แต่เราทำหน้าที่ตัวเอง เมื่อใดที่เราทำหน้าที่ของเราถึงพร้อม คนอื่นมันไปไปตามวิบากหรอก ไปเหตุเป็นผลที่มันเคยมี แต่ถ้าเรามองใจเราจริงๆมันไม่ได้สนตรงนั้นหรอก <laughs> ไม่เย็นรู้สึกบ่สัน ว่ามันต่างเก่า ไม่ไม่ต้องเอาอะไรมากหรอกแค่เราวันเนี้ยกับเราพรุ่งเนี้ยอย่างเงี้ย เราก่อนหน้าเนี้ยกับเราวันเนี้ย อีรู้สึกไหม
ไม่เห็นต่างเท่าไหร่แต่เพียงแต่ จะเห็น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 ตัวเองเห็นแบบ
แต่หนูมองด้วยตานี่ต่างนะ หนูมอง
สมมุติจะทำอะไรไม่ดีอ่ะจะเห็นตัวเองก่อน
จริงๆเวลาแต่ก่อนเราจะทำอะไรเราจะทำออกไปเลยด้วยสัญญาด้วยความเคยชินพูดพูดพูดเราจะชี้คนนั้นคนนี้ไอ้ทีเนี้ยพอเราจะทำอย่างนั้นปุ๊บเราจะเห็น เราจะเห็นตัวเอง
อ่า อ่า
นั่นแหละสิ่งที่ต่าง ซึ่งแต่ก่อนเราไม่เห็นไง มันไปเลย อ่ะ แล้วมันชอบเอาตัวเองไปตัดสินคนอื่น เนี่ย ทุกวันนี้มันจะตัดสินใครมันก็ อ้าปากได้กลางอากาศนั่งจุดนั้น
ดูตัวเองดูดูดูตัวเองก่อน
ใช่
ดูตัวเองก่อน
แก้ไขตัวเองก่อน จริงๆมีแค่นั้นแหละไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรหรอก
เขามีกำลังใจนะ
อะไรนะเยอะ
เขามีกำลังใจ
อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเขาจะอิจฉา อะไร เออแต่นี่เขารู้เขาเขารู้สึกว่ามีกำลังใจเออ
อืม อะไร เสียงว่ามันไปล้างก่อน
มาออร่ามาลูกมา
เออ
มา
ถ้าทำได้ก็ต้องทำได้สิเราไม่มีอะไรต่างเขาเลย
อ๋อเราไปล้างตูดเลย
เนี่ย
โอ้ย ไม่ต่างหรอกเท่ากันหมดทุกคนเท่ากันหมด
อืม
ไม่ต่าง
จริงๆต่อต่อให้อิจฉาเราก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น ต่อให้เราอิจฉาเขาก็ไม่ได้ไอ้ที่เขามีก็ไม่ได้ลดลง อีวันโง่ไหมล่ะ ที่มันมัวแต่อิจฉาจิต เมื่อใดที่มันมีความรู้สึกนี้ขึ้นมาสิ่งที่จะทำให้เป็นอย่างเงี้ยสิ่งที่จะให้จิตทรงอย่างเงี้ยคือสร้างความดี ถ้ามันมีความรู้สึกเงี้ยต้องเร่งสิแข่งแข่งเงี้ยแข่งกับจิตกับใจตัวเองเร่งสร้างมันขึ้นมา ไม่ใช่มานั่งอุ้ยเขาอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่เนี่ยเนี่ยมันจะทับถมลงตัวเองลงไปเรื่อยๆไม่ได้มีประโยชน์แถมสร้างโทษด้วย ไอ้ความที่เขามีก็ไม่ได้ลดลงไอ้ที่เรามีต่างหากที่ลดลง <laughs> เนี่ยตรง ตรงที่มันตลกแต่คนก็พยายามไม่เท่าทันอารมณ์พวกนี้นะก็ยังพยายามเป็นทาส ของอารมณ์พวกนี้ทับถมตัวเองลงไปเรื่อยๆ หนูหนูก็ย้ำอยู่ตลอดว่าไอ้เหตุทุกอย่างผลทุกอย่างเนี่ยมันเกิดแต่เหตุที่เราทำเพราะฉะนั้นจงเร่งสร้างเหตุ เหมือนมองดูใครสักคนเนี่ยไม่ได้มองในสิ่งที่เขาได้เขามีเขาเป็นนะจงมองสิ่งเหตุที่เขาทำ ว่าทำไมเขาถึงเป็นผลอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไปอยากได้ผลเหมือนเขา
อืม
แล้วไปนั่งโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่อันนั้นคนโง่โง่เกินไป เมื่อใดที่อยากอยาก อยากได้ผลแบบใครอยากได้ผลแบบไหนสร้างเหตุให้ตรงดูดูนิสัยเขาเขาทำอะไรมั่ง แล้วทำกันเหมือนกัน เหมือนกันแน่นอนตรงเด๊ะเลยแหละถ้าถ้าเหตุตรงผลตรงแน่นอน ถ้าเหตุดีผลดีแน่นอน ทำดีดีเลยนะไม่ใช่ทำดีได้ดี ทำชั่วก็ชั่วเลยเหมือนกัน จิตรับผลนะขนาดนั้น แต่เมื่อใดที่เรามัวแต่อยากได้ดีโดยที่เราคิดเอาเนี่ย ยี่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหม
อืม
มันจะเป็นไปได้ไหม <laughs> อีอยากได้แตงโมแล้วนั่งวาดฝันจะปลูกอย่างนั้นอย่างนี้โดยที่ไม่ลงมือปลูกเลย ผลของแตงโมจะเกิดขึ้นได้ไหมไม่มีทาง ถ้าเราไปขอจากคนอื่นได้ไหม มันไม่เหมือนวัตถุนะที่จะปาดแบ่งกันได้ อาการของจิตเนี่ย ถ้ามันแบ่งปันกันได้จริงๆหนูว่าพระเจ้าเนี่ยแบ่งให้หมดแล้วคงไม่มีใครต้องตกนรกแล้วแหละ แต่เนี้ยมันต้องสร้างเอง พึ่งตัวเอง สร้างเหตุให้ถึงที่สุด พึ่งตนพึ่งธรรมทำไมท่านพูดอย่างนั้นเพราะเมื่อใดที่มันอยู่กับตัวเองได้พึ่งตัวเองได้นั่นแหละคือธรรม มันอยู่ตรงนี้ อาศัยเพื่อนอาศัยครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรคืออะไรคือประคับประคองกันในทางกุศล ใจที่มีกุศลอ้าวให้กำลังใจกันให้เดินประคับประคองเซออกนอกทางตุ๊ปะตุ๊เปเตะเข้าทางใหม่ <laughs> เนี่ยกัลยาณมิตร ถ้าไม่มีเพื่อนไม่มีคนที่ศีลเสมอกันสติปัญญาเท่ากันสูงกว่ากันให้เดินคนเดียวท่านพูดอย่างนี้นะอี ท่านไม่ได้ให้คบมั่วซั่วนะ ท่านไม่ใช่ว่าให้ ขนาดไม่มีคนที่เสมอกันหรือสูงกว่าท่านยังให้ไปคนเดียวเลย เพราะอะไรเพราะมันลากเราไปได้ ถ้าจิตใจเรายังไม่ตั้งมั่นมากพอเราอยู่ใกล้อะไรมันก็กลืนไปนั้น แต่เมื่อใดที่เรามีความตั้งมั่นเข้มแข็งได้ล่ะอ๋อเราก็เป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ทีเนี้ย เนี่ยมันอันเดียวกัน
ขอบคุณดาวห้าสิบดวงจากพีเอฟนะคะ สนับสนุนดาว
ใครก็
พีเอฟจ้ะ
มีเรื่องกับแสง
<laughs>
สาธุ
อยากมีเรื่อง
เออเอออีสนับสนุนดาวมันคืออะไรอะยังไม่เข้าใจเลย
ไม่รู้ค่ะ